พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สุขศึกษาและพลศึกษา
สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำ หนึ่ง ความประมาทของผู้ขับเรือ เช่นขับด้วยความเร็วสูง หรือขณะเมาสุรา สอง การบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักของเรือ หรือท่าเทียบเรือเป็นเหตุให้เรือร่ม หรือท่าเทียบเรือร่ม สาม ความประมาทของผู้โดยสารเรือ เช่น ขึ้นลงเรือด้วยความเร่งรีบ ไม่เป็นระเบียบ สี่ เรือหรือท่าเทียบเรือชำรุด เสียหายหรืออยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน